เอาล่ะหนูๆนี่แมปนี้ ต้องบอกว่าเป็นการระลึก การจากไปของผู้เขียนดราก้อนบอลนะครับโทริยามะอากิระนะฮะแล้วก็นี่คือ การผจญภัยอนิเมะบวกเซลอะไรวะเนี่ยวิญญาณมังกรมาเลยดีกว่า เจอหน่อย ไม่รู้แหละแมปนี้เป็นยังไงเหมือนจะเคยเล่นหรือเปล่า มาถึงเมนูคืออะไรวะ มาแล้ว ฮึ โหลดข้อมูลมาแล้วซุปเปอร์ไซย่าฮ่าเจ้าลิงยักษ์ ใน Dragon Soul เล่นเลยดีกว่า ไม่รอช้าเสียเวลาทำมาหากิน นี่ โงกุลครับ มีปรับความสูงได้ด้วยเหรอ อะไรวะเนี่ย คือสูงสูง เอาสักเอาประมาณนี้อ่าโอเค โทนผิวขอเข้มหน่อยได้ไหมเฮ้ยเข้มไป ขาวเผือกงี้ดีกว่า เออมีอะไรอีกสไตล์การต่อสู้คือยังไงวะ คือเอ่อทั่วไปแล้วกันใบหน้าผมอ่ะผม ผมนี่เอาเป็นสีสีเทาได้ไหม เอาเป็นสีเทาด้วยอ่ะโอเค บันทึกแล้วเล่น มาดูหน่อย นี่ฮ่าฮ่าพลังมังกร ลิงยักษ์ชัดๆมาถึงโลก โหลดข้อมูล โห โหลดนานมาก อะไรเนี่ย โคตรนาน มาแล้วครับผมคือซุนโงกุน กดอะไรวะเนี่ย เออปึ๊บ เฮ้ยครับไม่ครับไม่ฮะ อะไรวะเนี่ยมีโหลดมีโหลดมีโหลดปึ๊บ ฝึกเพิ่มเติมด้วยสไตล์ทั่วไปปลดล็อก Crusher Ball อ่ะโอเค ฝึกไงวะเนี่ยพุพุ R E โอ้ยอ๋อเตะโจร นี่แน่เตะโจร นี่ คืออะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ชาร์จพลังเหรอหรือไง อ๋อปึ๊บ นี่คืออะไรไม่รู้กด E ได้อะไรไม่รู้อะ เจ้าพระเจ้านี่จัดการโจรก่อน โอ้โอ้ พัวเขาไงหาย เฮ้ยอะไรอะ ต้นไม้ ไอ้นั่นเลเวลสิบแล้วครับทุกคน กด M เพื่อเปิดเมนูไหนดูซิ ทักษะ คาเมฮะคาเมฮะโอ้โหคาเมคาเมฮะ อ่าขึ้นพลังงานเลเวลสี่ อันนี้คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะทั้งหมดมีสอง อ่าใบมีดเฮอริเคนคืออะไรไม่รู้ สถิติก็เป็น balance ดีนะเอาเป็นมีพลังกีด้วยเหรอโอ้โหพลังกี อ่าโอเคความแข็งแรงอ่ะเพิ่มไป โอเคทักษะนี่คืออะไร เอ่อ เอานี่ดีกว่า เอ่อซื้อซื้อได้ไหมอ่ะ คิคืออะไร คิ ยานพักคืออะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะ ซื้อซื้อไม่ได้อีก ให้ทำอะไรทักษะมีอะไรอ่ะ คิ คิ อะไรเนี่ย มึนคิด็อกเตอร์อะไรวะเนี่ย เทคนิคประชิด ไม่เป็นแล้วครับตอนนี้ ไม่รู้ละลุยก่อน กด M ใช่ไหมโอเค มา นี่เจ้าเจ้าหัวขโมยเจ้าโจรโผพระโผพระเรียบร้อยกด E ปุ๊บ ได้ของรู้เรื่อง เฮ้ยขับไปขับไปฮะ ไหน ไปนู่นเลยละกันอ้าวเฮ้ยไม่โดนระยะมันสั้นไป นี่แน่กด E เข้าไปฟืบรู้เรื่อง นี่แน่โอเค ไอเทมใหม่ธรรมะตอนนี้คุณอยู่เลเวลห้าเออเลเวลขึ้นเร็วเหมือนกันแฮะ ไปไหนต่อปึ๊บ อันนี้เดินเดินธรรมดาอันนี้วิ่ง วิ่งแทบจะลอยได้ข้างบนมีอะไรฟึบฟึบอ่ะเฮ้ยเหาะไม่ได้กด V กด C อ๋อกด C อ่าชาร์จพลังหัวฮ่า มาเลยดีกว่า ขึ้นตรงนี้แล้ว ไปเลยดีกว่านี่แปดสิบแปดหายเกลี้ยง โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย โอ้ยอ่า เดี๋ยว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 จะตายเอาจะตายเอา อ๋อโอ้ยอะไรเนี่ยแตกตัวแตก เกิดอะไรขึ้น อ่าเป็นพลังใหม่ อ่า กด V เป็นอะไร อ๋อ กด V คือพลังขึ้นอย่างนี้โอเครู้เรื่องเอาละครับกระเด็น โอ้โหโอเคเข้าใจละ ไปแล้วครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บหาย โอเค เข้าใจกด Z คืออะไรกด Z ไม่มีอะไรกดนี่โอ้หายตัวฟึบเฮ้ยอะไรเนี่ย แสดงว่า โอเคเราควรจะอยู่ที่หมู่บ้านป่าก่อน บ้านป่าเมืองเถื่อนไปเลยครับวีปุ๊บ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 กดหนึ่ง โอ้โห กำเมกำเมฮะ พลังคลื่นเต่า เอ้ยหวัดดีเจ้าโจร หวัดดีเจ้าโจรต่อยสองทีตายแล้วปึ๊บเก็บมาเรียบร้อย โอเคไหนกด M ดูสิมีอะไรบ้างสถิติ stat พลังชีวิตสูงสุด อ่ะ โอเค ทักษะนี่มันคืออะไรเนี่ย คิอะไรเนี่ยค้นหาด็อกเตอร์ไคโตะ คืออะไรวะ คือด็อกเตอร์ไคโตะอยู่ไหนเดี๋ยวไม่รู้จัก ใครคือด็อกเตอร์ไคโตะกด E สิ นี่พลัง Demon แล็ก อะไรเนี่ย คุณต้องทำอ๋อกำจัดห้าโจร ซึ่งเราก็กำจัดแล้วนี่ กำจัดไปแล้วนี่ นี่แน่ ก็กำจัดไปแล้วนี่นา ว่าไง เอ่อยูอายังไม่ครบ finish ห้ามอ ห้าโจรเหรอ แล้วกำจัดไปมากกว่านั้นแล้วนี่นา นี่โอเค quest เสร็จสมบูรณ์ ไปหาตามเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้ไปไหนล่ะอ้าวหาย เบอร์สองคืออะไรอ้า คืออะไรวะเนี่ย คือท่าอะไรของเขาเนี่ย งงนิดหน่อย คาร่าหวัดดีคาร่า making quite a noise อะไรเนี่ย before your journey test your tower level interest ไปเลยโอเค อ๋อโอเคเพิ่มพลังให้เราจัดว่าแจ๋วดีมากดีมากคาร่า เราไปลุยข้างบนได้ยังเนี่ย ขอไปลุยหน่อยแล้วกัน ฟิงนี่หายตัวได้ปึ๊บ not bad กด F F หก attack สุดยอด อ๋อนี่เหมือนเป็น tutorial เรานะครับมา อะไรเนี่ย สองจุดเก้า million โอ้โห ไปลุยอะไรวะเนี่ย quest เสร็จสมบูรณ์ สุดยอดเลย ขอไปซ่าอีกทีหนึ่งได้ไหม นี่อะไรเนี่ย Just b o s o s อะไรวะเนี่ย ต้องเลเวลยี่สิบเลยเหรอ พูดไปเล่นอยากลองได้ไหมล่ะ อ้า นี่แน่เตะไปให้อ้าวเฮ้ยอันนั้นเลเวลยี่สิบเอ็ด เราเลเวลอะไรไม่รู้ละไม่รู้อะไม่สนจัดก่อนแล้วกันอุ้ยชิบเป่งละสวยละฟึบ อึ๊บหายตัวแวบ เบอร์แปดอยู่ไหนฟึบ อ้าว อึ๊บ อึ๊บอุ้ยโอ้โหแย่ละไปไหนแล้วเนี่ย แย่แย่แย่ ผมสู้ไม่ได้อะดูทรงคงสู้ไม่ได้ แต่อยากจะปล่อยพลังขึ้นเต่าตรงนี้ อ้าไม่โดนใครเลยพ่อคุณ เบอร์แปดเป็นไง ฝึกเพิ่มเติมเพื่อปลดล็อก Crusher Ball อะไรอะ Crusher Ball ไม่ได้เหรองั้นเบอร์สองได้ไหมนี่แน่กระจุยให้หมดโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมากันเพียบเลยคราวนี้โอ้โหขอโทษครับพี่อ้า เฮ้ยนี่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 อ้าฟึบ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  นี่นี่นี่ โอ้ยไม่ไหวต้องหนีมาหนีมา ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เราไม่เหมาะจะอยู่ตรงนี้อ้ามาแล้วสองร้อยแปดสิบหายไปเลยเดียวโจรหาย บ้านป่าเมืองเถื่อน อ้า โอ้กระเด็นหมดตอนนี้สุดยอด อ๋อมันใช้จู่โจมเป็นกลุ่มนั่นเอง จัดว่าแจ๋วจัดว่าแจ๋วจัดว่าแจ๋ว นี่มา เก็บรวบรวมไปก่อนตอนนี้ ฟึบทิฟขโมยหวัดดีขโมยตัวดำ อ้าวหายเลยฮะ นี่ขโมยชาวเกาะใช่ไหมนี่นี่ขโมยเหมือนอะไรสิบเจ็ดเลยฮ่าฮ่า เดี๋ยว แรงที่มา Iceland Warrior คืออะไร อ๋อ New Challenge ที่บอสไปหาบอสเหรอ บอสของโจรงั้นสินะ โอเคมาเริ่มกันเลย เหมือนโกคิเลยฮะ ไหนบอสของโจรไหนนู่นไงเอาชนะบอสโจรมาสิครับ อ้าวไม่โดนเฮ้ยยิงวืด อ้าบอสโจรเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า นี่แน่เรียบร้อยบอสโจร แค่นี้เหรอ เบเบ อ้าวเฮ้ย พี วี พี คืออะไรถูกปกปิด อะไรเนี่ย เจ้าตัวการ์ตูนไม้ แค่นี้เหรอ เรียบร้อยแล้ว quest ห้า อ๋อ ขึ้นภูเขา เอาอีกครั้งเหรอ มา ไปเลยดีกว่า หายไปแล้วตอนนี้ แปดฮิต เรียบร้อยแล้วครับจาน จานโกคิ ไม่ละพอละ ขึ้นเขาได้แล้วล่ะตอนนี้ น่าจะลองขึ้นเขาดู เอาละครับกำจัดบอสโจร ฉันคือซึงของคุณว้าชาร์จพลังบุ๊บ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  เฮ้ หวัดดี จับโบซอส อีหยังวะเลเวลยี่สิบว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงกด M ก่อน ดูก่อนสถิติความแข็งแกร่งบวกไปก่อนเลยพลังกี มีหลายกีเหลือเกิน โอเคทักษะ สองคืออะไรไม่รู้อะ คี ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ เทคนิค เคโลเคน อะไรเนี่ย อาคาลิ เข้าถึงระดับลิงอะไรเนี่ยฉันเป็นลิงหรือไงทั้งหมด เฮ้ยมันคืออะไรอะ ทำไมฉันทำอะไรไม่ได้ เอาใหม่สิ ขอไปลุยกับพวกนั้นก่อนดีกว่า หวัดดีตัวเองฮึบ วืบ ไป โอ้ย พัวพัวเอ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยท่าสองหาย นี่ต่อยต่อยต่อย อ่ะไม่สนใจ เอ้ย ไม่สนใจเอาสักสักตัวหนึ่ง เอาสักตัวหนึ่งรูทเอ็นควายเมน ไป เออเรียบร้อยครับจัดการได้ตัวหนึ่ง เฮ้ยถือว่าโอเค จัดว่าแจ๋วเดี๋ยวก่อน ฟึบเบ่งพลังก่อนปื๊ดโอเคพลังคี พลังคีน่าจะเป็นพลังคอสโมมานาของเรานะครับ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวแล้วพลังของเราไอ้นั่นหายไปไหนอะ ทักษะของเราหายอะ เดี๋ยวนะใบมีดเฮอริเคนอุปกรณ์ เบอร์สอง โอเค อ่า ขึ้นพลังงานเต็มกำลังเบอร์นี้ได้ไหม ไม่ได้อีกเอาเฮ้ยอุปกรณ์เบอร์หนึ่ง อะไรวะเนี่ยไม่เป็นไร เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวลองดูก่อนพลังเบอร์สองไปเรียกแขกหน่อยเอาเฮ้ยคาเมคาเมฮะหายอ้าย โอ้โห ขอโทษทีครับพี่ ฟึบ โอ้ยเจ็บฟึบ โอ้ย <laughs> ปุ๊บ โอ้ยเจ็บ โอ้ยโห อะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มันเมืองอะไรเนี่ย หลงมา คิว มา คิว member เขา member คืออะไรวะ นี่เนี่ย กี่ดอกบอกให้หมด จัดการทั้งแก๊ง มา โอ้ย จัดมาแจ๋ว อ่ะ โอเค เราอยู่ตรงนี้แล้วครับทุกคน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้คาเมคาเมฮะเราหายเลย บาบอที่สุด ความแข็งแกร่งเราต้องเพิ่มขึ้น โอเค ทักษะ คาเมคาเมฮะ อยู่ไหน เล่นยังไงวะเนี่ย คีซื้อ ซื้อยังไง ไม่เข้าใจ พลังขึ้นเต่าอุปกรณ์ดีกว่า อ่ะ โอเค น่าจะได้แบบนี้ โอเค ประมาณนี้ เริ่มเข้าใจวิธีการเล่นแล้วครับ นิดหน่อย มันน่าต้องเก็บ quest ไปเรื่อยๆ เอาล่ะ เดี๋ยวคลิปแรกประมาณนี้ก่อนดีกว่า นี่คือการเล่นครั้งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ยาวๆแล้วกัน ถือว่าเป็นการระลึกถึงอาจารย์โทริมะอากิระนะฮะ ผู้ที่ เขาเรียกไง ผู้ที่ สร้างสรรค์ดราก้อนบอล นี่นะเตะให้เรียบร้อย ฉันช่วยนายนะ บอกให้เดี๋ยวยิงคลื่นเต่าโชว์เลยนี่ บ้าบอ อ่ะโอเค ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะตัวเอง โอเค คลิปนี้ไปละ เด็กดีปิดเทอมก็ ออกกำลังกายบ้าง อย่าอยู่แต่หน้าคอมแล้วกัน คลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ